วันนี้เรา ได้คืบหน้า ใส่สามเหลี่ยมครับ
ได้บ่ละอาม
กำลังใส่หัวจรวดครับผม ตัวลูกยังไม่ได้ใส่บาร์ครับ
เร็วเร็วเร็ว
ทีมงานใส่หัวจรวดครับ
เร็วอยู่
<laughs> อ๋อบักลงกันงานงามใช่ปะ โอ้ลงสองคันเลยด้านน่ะพูดโซ่
ปีใหม่ด้วยนะเออลาดจับนี่นะ จับ
บักลงสองคันเลยพ่อ สียังงามเลย
ภูเขาอ่ะ
ที่สามเหลี่ยม
เขา
เสียงอ่ะ ได้ยินอยู่แต่
มันต้องเอา
ปากเนี่ย
แบบนี้
กำลัง
บ่มี
มันทีมล็อกไหม
กินล็อกเลย
นี่ครับอันนั้นบาอ้อยลูกครับ บาหน้ากับ บาหลัง ของเราขันน็อกดาวน์ออกแล้ว นี่ลอกของเราครับ ไม่มีรถคีบไม่มีแมคโครครับต้องทำอย่างนี้แหละครับ มีฝาหน้าครับไปวิ่งหินใหญ่มาหินใหญ่ตีฝาหน้านูนหมดเลย เสียเลยครับเบี้ยวต้องดัดใหม่ นี่ครับฝาหน้า ฝาหน้าของเรา หันน็อต ฮะ ฮะ
บวม
ซาเลยเนาะเออมือ
สู้เอาครีมรอบหนีบมือเจ้าของกันนะ
ไง
มันบ่ดีดเนาะ
โอ้ครีมล็อกหนีบมือตัวเองครับ สุดยอด
ปากเบี้ยวนึกว่าตัวนั้นปากเบี้ยว
พูนพูนพูนเบิ่งไปทายเบิ่งหน้าพุ่นนะ
อืม
บักหน้าบักซัวไปทายเบิ่งนู่นนะ บอกว่าปากเบี้ยวมันมีภาษามันอยู่
นึกว่าตัวนี้ปากเบี้ยวได้ยังไงอะ
กับครีมลวกหนีบมือเจ้าของแล้ว
ดูครับไปวิ่งหินใหญ่มาพื้นเป็น รอยเป็นบุ่ม หมด เป็นหลุมหมดเลยครับ หินใหญ่ประมาณร้อย ห้าสิบกว่าเที่ยวครับ ใส่หิน เทหินหลายเที่ยวต่อวัน มันก็เลยบุบไว นี่แตกเลยตัวนี้ นี่ก็จะเอาออก นี่ปาดออกแล้ว เราออกเลย โดนหินใหญ่หมดเลย
ตึงไงแบบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้โอเล่จะไปอ่านทำงานเกาหลี ไปไปทำงานเทปีเกาหลี มันจะนึกถึง โอ้ย
ทีนี้โยพูดจังไรเลย
ได้ไปบ่โห
เนี่ย
ให้บินน่ะ
เมื่อมันสดออกมาเนี่ยเมื่อมันสดออกมาเนี่ยโคตรจังไรอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ดีบ
หนีบมือนี่ตัวนี้
เนี่ยเดี๋ยวสิเอาไปเป็น อันนั้นแล้ว
โคตรจังไรเลย
เอาไปเป็นแนวหนีบไอ้ขั้วลบ สายดินตู้เชื่อม
กำลังกำเลย
มันหนีบอีหลี หนีบมันกินมือตัวนั้น
นี่
กึบเข้าไป
มันเบี้ยวเลย
เบิ้งมือมันที่ล่ะ
ไหน โอ้อีหลีตัวนั้นน่ะ
ยืนหัวเราะเซ้ยบ่ออกเนาะ
เอาออกอย่างไม่แต่เจ้าของ
ไม่ได้ของยอหนีบมือเจ้าของแล้ว
เจ้าของเฮ็ดหนีเองออกเองตี
กดออกก็กดออกก็ได้บ่ดีกลับ
ใครที่ออกเลยว่าตั้งออกได้
เอามีแค่นี้ดีตัว ไอ้ตัวนี้
กูออกไม่ได้แม่ง
แม่น
แวนตัวนี้
แข่งเหรอ
มีตัวเดียวดิ
เออ มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่เด้
เฮ็ดหนีเองว่าเอาออกเองแล้วให้เขาเอาออกให้
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเบอร์ยี่สิบแปดอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่
โอ้ดึงออกก็บ่ออกเนาะ
ดึงบอกเลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาให้
มันว่าดีดออกอะ
มันมีเบอร์ยี่สิบแปดอีกอันหนึ่งอยู่นะ
ว่าปากนี้ปากเบี้ยว ไม่ได้ปากตัวนั้น
ก็บอกว่าปากเบี้ยว
มันว่ามันปากเบี้ยวแล้วมันยังเอามันอยู่
ปากตึ๊บเข้าไป
มาตัวแรกเลยนี่เองเลย
เนี่ย โอ้นี่เบอร์ยี่สิบสี่ อาร์มแม่นเบอร์ยี่สิบแปดบ่
แม่นครับ
เออนี่อยู่กับอาร์มอันนึง้
โอ บักอามเลย มีเงียบไหล
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เราฟัง
มันไม่มีตัวอันนั้น
โอ้ ถ้าอยากดำแดงอ่ะ <laughs> โอ้
อะไรไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ตัวคอแต่
มึงยิ้มอย่างรับมึงอ่ะ
แม่งว่าเอาออกให้มันเลย หนีบมือเนี่ย เฮ็ดเอาเองนะไม่ให้เขาเอาออกให้เนาะ
นี่กำกำที่ล็อกนี่มันดู กำที่ล็อกนี่มันดู กำนี่นี่
เอามาล็อกเนี่ย
จับไว้จับไว้จับไว้
นี่
เออมีประโยชน์ไหม
เออ
นี่ใกล้กัน
มันเจ็บมืออยู่บักดา
อันลูกมันพันแล้วคืนอยู่
ยัง
เอา คอมาใส่ก่อน
ใส่ สามเหลี่ยมก่อน
มันมีสูตรอยู่
ไม่สนุกเลย
ป้าผู้ใดคือขันน็อตแฮงแต่ว่าซ้ำเบ็ดลอยเลย
เนื้อดิ้นเลยแหละ
โอ้เรียแล้วกำลังลาย
คิดว่ามันเก่งไม่เก่ง
ปีนเกลียวเนาะ
เอากินแล้วนับมือเต๊ะ
<laughs> คิดว่าเก่งไม่เก่งยิ้มรัก
เงื้อเงื้อมือผม
เงียบไม่เจ้า
กำกินลอกมีมือยังพอครับ
นี่ครับ ตัวแม่ครับ นี่จะเป็นหัว ตัดหลักไม่สูงครับผม ยังใส่น็อตไม่ครบเลย ฝาหน้าบวมข้างมาเลย <laughs> หินใหญ่ชนครับ มันนนเลย นี่
มันนี่หลุดแล้วนะมันนี่หลุดแล้วมึงเบิ่งดูมันนี่หลุดแล้วน่ะ
อยู่ไปเลย้
โอ ยเฮ็ดกบจกแก๊กๆนี่มึงเฮ็ดเป็นอีหลีวะ
เลือกกันนะ
หลุดมึง
นั่นเขาไปเลยเนาะ
กูท่วงกันหลุด
โอเคครับ จากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกครับ
ตัวดึงออกก็ได้อีกบาดนี่
นี่
เอาห้องตัวล่างนี่
นี่มือกูใช่หรอ
โอ้